ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องของผมนะครับ ผม Slam Underz วันนี้เราก็มาต่อกันที่ Dokapon ใน part ที่10ครับ ก็ตอนนี้ผมก็หายติดเชื้อแล้วแต่เดินมาได้ไม่ไกลเท่าไหร่อะตอนนี้ผมต้องไปเข้าร้านขายของชำก่อนให้ได้อะ ขอให้มันเข้าได้เลยอะ กำเลย ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ได้สู้บอสก่อนนะ โหมังกรครับ ดูร้ายกาจมาก โหพลังโจมตีรุนแรงด้วยแต่ไม่เป็นไรครับ ลองชิมดาบน้ำแข็งของเราเข้าไปไม่ว่าใครก็ไม่รอดครับ ดาบน้ำแข็งเอ้ยไงครับ เต็มเต็ม โอ้โห EP ได้โคตรเยอะเลย
弱えでやんすね。
อัพเลยครับ โอ้ยเงิน 30,000 ครับ แล้วก็ได้ไอเทมอะไรสักอย่าง โอ้ เป็นโล่ ไม่ทำไมมันกระจอกกว่าอันเดิมวะแต่ว่าผมว่ามันต้องมีอะไรดีๆแน่ๆผมทิ้งโล่เดิมดีกว่า โอเคครับ เราก็ได้โล่ของมังกรมาครับ ไม่รู้ไงว่ามันมีความสามารถอะไรแต่ควรพกไว้ก่อนนะ ดอนก็ยังเดินออกไปไหนไม่ได้ครับ โดนบอสแกล้งซะแบบทำอะไรไม่ได้ตลอดเลยครับ ไม่ว่าจะเดินได้เท่าไหร่ก็เหมือนเดิมครับ หินมันขวางไว้ บีบีก็ยังไม่ฟื้นเขาก็ยังอยู่ อ้าวเขาออกได้แล้ว โอเคครับ ดอน ไหนๆก็ฟื้นละ นายช่วยไปนอนไกลๆเราหน่อยนะนอน โอ้ นายช่วยไปนอนไกลๆเราหน่อยนะเพื่อน ไหนๆก็ฟื้นละ ไปนอนไกลๆหน่อยนะเนาะ จุ๊บจุ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หลับให้สบายทุกพี่ ดาบน้ำแข็ง <laughs> โอ้ยผมเนี่ยนะ ที่ผมต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าผมอยากดำเนินเรื่องให้มันไวๆอ่ะไม่อยากเสียเวลากับพวกนี้เท่าไหร่อ่ะ ถึงมันจะดูชั่วก็ตามอ่ะโอ้โหครับเสียเงินไปเลย 30,000 นะ โอ้ครับโคตรโชคดีอ่ะเข้าได้พอดีเลย
いらっしゃいませ。
โอเคครับ เงินสดครับ เอาเป็นนี่ครับไอเทมเนี้ยมันเอาไว้ออกจากดันได้ครับควรพกไว้สักชิ้นหนึ่งแต่โอ้ ที่นี่มันไม่มี นาฬิกาขายเลยครับมันมีแต่สปริงกับอะไรก็ไม่รู้เอาเพชร6แล้วกันนะ เอามาเยอะๆเลยครับ เพชรสีด้วยเผื่อบางทีอะไรดีวะ ยาเพิ่มเลือด โอ้ผมเอาแค่นี้แหละ ไม่ปนนะ น่าเสียดายอะ อะไรอ่ะ อุ้ย15ครับโอ้ยสกิดครับเฉยๆอะ โอ้ครับเขาเข้าธนาคารครับ มาเอาดอกเบี้ยธนาคารนะได้เท่าไหร่เนาะโอ้40,000เลยครับ มาเอาดอกเบี้ยเฉยๆโอเค วิวีนายคงจะไม่โกรธเรานะถ้าเราจะขอแบบทำร้ายนายสักหน่อยอะนะ นายควรจะรับได้อะ โอมนะโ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 ม รับนิวเคลียร์ ไปซะ ตูม <laughs> ติดทุกอาการครับ เรียบร้อย ไม่ต่างอะไรจากคนที่ตายไปแล้วครับ โอเคแมน เราก็จะกลับไปทางเดิมครับ ไปหาบอสอะ บอสอยู่เนี่ย ขอให้ได้เดินได้เยอะๆเลยอะ โอเคก็ไม่เร็วเท่าไหร่ฮะ โอ้โห
やあ、こんにちは。
โอ้สวัสดีจ้ะมีอะไรเหรอจ๊ะ โอ้ครับมันจะแบบมันทำให้ผมกลายเป็นมารครับแต่ผมขอปฏิเสธครับเพราะว่าผมน่ะไร้เทียมทานอยู่แล้วคงไม่จำเป็นครับขอปฏิเสธเลยครับ อย่าบอกแล้วมันจะย้ายที่โอ้โหเบื่อเลยครับ โหมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากเลยครับต้องเดินไกลเลยอะ เดินได้ก้าวเดียวครับแถม status ติดลบอย่างมหาศาลน่ะผมว่ามอนปกติวีวีก็คงจะสู้ไม่ได้ ต้องยอมแพ้ครับไม่งั้นแพ้แน่นอนนะ <laughs> โดนเอาเงินไปอีกแล้ว โอเคครับ ผมมีแผนอยู่นะไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะไล่ตามไปแต่ไม่ใช่ตอนนี้ โอเคครับ เราก็เดินเล่นก่อนนะเดินเล่นก่อน โอ้โหครับโคตรเท่อะสนับมือกับโล่มังกรนะโล่มังกรผมเนี่ยโคตรเท่เลยเป็นโล่เล็กๆอะ ดูสิครับ นี่ไง ดอนก็เกิดแล้วครับตอนนี้ โอ้โหครับได้เงินไป 29,000 อะ
何してたんだっけ？
ดอนบอก โอ้โหผีพนันจริงๆครับ วันๆมีแต่เข้าคาสิโนอะ เดี๋ยวก็โดนแม่งบล็อกทางอีกอะแล้วก็เดี๋ยวจะร้องไห้อีกอะ โอ้ถูกซะด้วยครับ ไม่ต่อแล้ว โอ้ได้เกาะโหดครับแต่ไม่โหดเท่าเกาะจอมมารของผมหรอกอะแต่ก็นับว่าโหดไม่เบาอะ ตอนนี้วีวีโดนสะกิดก็ตายแล้วโอเคครับแผนของผมมันมีอยู่ว่า เองคิดว่าเองหนีพ้นเหรอไม่พ้นหรอกโว้ย อมนะโมนะโมนะโมตัสสะ ใช่ครับสลับที่กันนะเดี๋ยวผมเล่นคาสิโนบ้างอะและผมก็อยู่ใกล้บอสด้วยอะ เดี๋ยวบอกแล้วว่าหนีไปไหนไม่พ้นหรอกครับบอสอะโอเคครับเกมนี้เล่นกันง่ายๆเอา เท่าไหร่ดีวะ เอา1,000พอครับ โอ้ยจิ๊บจิ๊บครับ อัพเลยครับมาต่อครับ นี่ครับโอ้อะไรง่ายอย่างเงี้ย เอามาเลยเอามา โอ้กระจอกครับอะไรเนี่ยมันกระจอกมากเลยครับ โอ้พอครับ ได้อะไรก็ไม่รู้เอามาก่อนนะ โอเคครับผมก็ยังครองแชมป์ <laughs> ผมว่าดอนคงสู้มอนแถวนั้นลำบากอะ ถึงแม้ดอนจะเก่งขึ้นมากอะแต่คงจะสู้ไม่ไหวแน่ๆ เฮ้ยเจอพี่ซามูไรครับ พี่ซามูไรจะสู้กับดอนไหวไหมเนี่ยโอ้ไม่น่าไหวครับ ไหลหักเลยอะ โอ้โหนี่ผมส่งมันไปตายหรือว่าส่งมันไปให้แบบให้มันเวลอัพวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรอะก็นับว่าเป็นการแลกเปลี่ยนอะ ทำให้ผมเจอบอสไวขึ้น จะได้ดำเนินเกมได้ไวกว่าเดิมหน่อย อะไรครับผู้ติดตามเหมือนจะทำอะไรสักอย่างครับโอ้รักษาให้ทุกอย่าง โอ้ผู้ติดตามนี่ดีจัง โอ้ย เห็นว่ามีคนสวยช่วยไว้นั่นน่ะ ผมว่าแล้วมันต้องเข้าโรงแรมอะ
いらっしゃい。
ก็ไม่เป็นไรอะ1 2 3 4โอเคครับ49ผมว่าผมมีเพชร4นะ ดีครับผมซื้อมา1พอดี เอาแล้วนะเพชร4ทำงานมาเจอกันหน่อยดิ ลูกพี่ สปีดไม่เบาครับพอๆกับผมเลย โอ้โหแต่ว่าเรื่องพลังป้องกันเนี่ยมันห่างไกลเหลือเกินครับอย่างเงี้ยแค่หมัดเดียวก็จบแล้ว อัพแน่นอนครับ มาแล้ว โอ้ไหนๆก็เอา speed 130ไปเลยครับ นี่ ได้เงินอีก 60,000 หรือ 600,000 ก็ไม่รู้ 60,000 มั้งครับ แล้วก็ได้ปลอบขวัญอีก 32,000
ようやったずら。さて何が欲しいずら。
ได้อะไรเนาะ นี่ไงครับ
よかったずらな。
ได้ของของไอ้นี่มาโอ้โหครับโคตรกากเลยครับไม่เอาหรอก สนับมือนะครับสุดยอดแล้ว โอเคครับมันหนีไปเมืองข้างๆเดี๋ยวผมจะรีบไล่ตามไป โอ้ยลุยบอสเลยครับโหดมาก น่าแปลกอะบอสสู้ดอนไม่ได้เลยครับ กันถูกก็จริงแต่จะรอดไหมเนาะ อือหือรอดครับ132เยโดสูสีครับดอนเก่งพอๆกับบอสเมืองล่าสุดเรา แต่วีวีคงไม่ครับกระจอกมากครับ ทุกอย่าง10โอ้โหครับไม่ต่างจากคลิปเลย
いらっしゃい。
มีแต่เงินนะครับรวยอย่างเดียวไม่มีอะไรนอกจากคำว่ารวยอะ รวยแต่ไร้ฝีมืออะ โอเคครับ ผมต้องดูก่อนนะ ว่าบอสมันโหดขึ้นเท่าไหร่อะโอเคครับมันไม่ได้โหดขึ้นมากอะแต่ก็โหดขึ้นอยู่งั้นเราก็ไปล่ามันต่อกัน ไปกันเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าวระหว่างทางได้แวะฆ่าบอสได้เมืองอีกแล้ว แต่ก็ยังว่าครับมันไม่คณามือหรอก เชิญเลยตามสบาย <laughs> แล้วตามสบายจ้าหมัดเดียวก็อยู่แล้ว นี่ไงต่อยใต้เข็มขัดครับ โอ้โหได้ดาบกากทิ้งเลยครับ ได้อีก30,000โอ้โหแล้วนี่ช่วงรุ่งของผมเลย ส่วนดอนก็ยังสู้ไม่เสร็จครับ อ้าวมิดเวรแล้วไงล่ะบอสแพ้แน่ครับ เฮ้ย ยังทานไว้ได้อยู่ครับ เพื่ออะไรครับ จะไปรีดไถชาวบ้านเหรอครับเพชร3เนี่ย ไม่ใช่เว้ยโอ้ใช่อะ เข้าเมืองอะ
これはこれは。
โอ้โหครับค่าอัพเมืองถูกมากครับถ้าไม่จ่ายนี่โคตรเร็วอ่ะ นั่นแหละ1 2 3 4 5ไม่1 2 3 4 5โอเคครับเพชร6ใช้เลยอะ มีเยอะ
いらっしゃいませ。おじいちゃん。
ขอเปิดหีบหน่อยจ้ามี2หีบเลย เอาไปเลย200ครับดูซิหีบทำอะไรได้โอ้ยหีบดีๆโอเคครับ ขายไอเทมไม่จำเป็นหน่อยครับนี่เอาไว้ทำไมก็ไม่รู้ เอาเพชรเอา3 นาฬิกาเอา3 นาฬิกาครับ เท่านี้แหละไม่มากครับแล้วเราก็ไปกัน เจ็บหนักครับ แต่ว่าชัยชนะท้ายที่สุดก็เป็นของดอนครับ เอ้าปาฏิหาริย์มีจริง เยโด ยังไงก็ยังไม่รู้ผลครับ อ้าวมันหายแล้วเหรอครับอาการนะแต่ถึงหายก็ไม่ได้เก่งขึ้นเท่าไหร่ครับ
いらっしゃい。
โอ้โหมันขายเวท ทิ้งเลยเวทดีๆมีไหมใช้ครับ ขายทิ้งอ่ะ โอ้ซื้อเวทโจมตีอ่ะ โอเคครับ ผมคงต้องช่วยบอสตัวนั้นซะหน่อยแล้ว ช็อตนี้เพื่อนนาย รับพลังจากเราไปซะ เรียบร้อยครับบอสเลือดเต็มอะ <laughs> ผมเปลี่ยนแปลงผลการต่อสู้ได้ เร็วไหมล่ะครับ เร็วแน่นอนเนี่ย พลังป้องกันไม่เบานี้ตัวเอง งั้นเอานี่ไปคิมแล้วกันนะ ดาบน้ำแข็ง ถึงการโดนก็ตามครับแต่พลังมันห่างกันเกินนะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงชะตาอะไรฮะ ใครจะเป็นผู้โชคร้ายครับ อ้าววีวีนี่เองครับ แล้วเราก็มาดูครับว่าใครจะชนะ <laughs> ท้ายที่สุดละ ไม่มีประโยชน์โอ้ยเฮ้ยโดนเต็มๆ เอ้าพลิกล็อกครับ เยโดนายโหดไม่เบา
おい、やったぞ。
เวลมันเริ่มไล่ผมมาแล้ว สำหรับไอ้อ้วนเนี่ย
闇の呪文だ。クラクレア。
แย่แล้วครับมันทำให้แมปมืดอะ ถ้าแมปมืดนี่เราใช้ไอเทมไม่ได้อะ โอ้เวรเลยครับโคตรไม่สบายแล้วอย่างเงี้ย จะไปหามันยังไง ผมไม่ใช่พวกบอทนะครับที่จะรู้ทางอะผมจำทางไม่ได้เนี่ย แต่เอาเป็นว่าผมจะทำให้ถึงที่สุดแล้วกันนะ อุตส่าห์ซื้อสามนาฬิกามาตั้งเยอะ ไม่ไรแต่ผมพอคุ้นทางอยู่ มันต้องอยู่ด้านนี้แหละ ระหว่างนี้ใช้ของแกล้งกันไม่ได้ด้วยครับ เฮ้ยมันทำอะไรเนี่ย เฮ้ยมันทำให้เลือดผมเหลือเท่านี้ได้เลยเหรอโอ้ยโกงมาก นี่ไงบังอาจมาเล่นโกงเหรอ โอเคครับผู้ติดตามของวีวีหายไปละ ก็ไม่มีใครช่วยละ
もしそこ行く旅のお方。
今回は勘弁してやるぜ。
โอ้เมื่อไหร่ฟ้าจะสว่างโว้ย เฮ้ย ใช้ไอเทมไม่ได้ด้วยครับ โอเค50ก็50ครับ มาเลย อ้าว
いらっしゃい。
โอ้โห อะไรจะโชคดีอย่างนี้เนี่ย เอาเป็นว่า part นี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อกัน part หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ